ฝนจะตกฟ้าจะผ่าลูกเห็บจะลง ก็หยุดมูเซล่าไม่อยู่เยอรมันฝ่าด่านโคนม
เยอรมัน
สองประตูต่อศูนย์เข้ารอบแปดทีมสุดท้าย สวัสดีครับท่านผู้ชม ฟุตบอลยูโรรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เยอรมันเจ้าภาพพบเดนมาร์ก เริ่มเกมไปได้ สาม นาที เยอรมันก็เกือบนำไป หนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกเตะมุม แต่โดนกรรมการจับฟาวล์เสียก่อน นาทีที่ หก คิมมิดยิงลูกไกลสุดสวย แต่ชไมเคิลก็กระโดดปัดสวยกว่าออกหลังไปได้ นาทีที่ สิบ คายฮาแวร์ตวอลเล่อย่างสวยงาม แต่ชไมเคิลก็ปัดออกหลังไปอีก เยอรมันบุกมาเรื่อยๆ นาทีที่ สิบสอง มูเซล่าแหวกเข้าไปยิงแต่ออกข้างอีกครั้ง เดนมาร์กสวนกลับในนาทีที่ ยี่สิบสาม แต่ยิงออกข้างไป นาทีที่ สามสิบ เดนมาร์กได้ลูกฟรีคิกหน้าเขตโทษแต่อีริกเซนซัดติดกำแพงกระดอนออกมา นาทีที่ สามสิบห้า สนามของดอร์ทมุนด์ก็มีฝนฟ้าคะนองลูกเห็บตก ฟ้าผ่าอย่างแรง กรรมการต้องเป่าหยุดเกม เวลาผ่านไปร่วม สิบ นาที ฝนฟ้าก็เลิกคะนอง นักเตะเริ่มออกมาวอร์มอีกครั้งหนึ่ง เริ่มเกมไปแค่หนึ่งนาที คายฮาแวร์ตก็โหม่งเน่งๆให้ลูกชายของปีเตอร์ชไมเคิลปัดออกไปอีกครั้งหนึ่ง นาทีที่ สี่สิบ ไมเคิลโอลิเวอร์ก็ชักใบเหลืองให้กับโค้ชเดนมาร์กเนื่องจาก บนมาก นาทีที่ สี่สิบเอ็ด กองหลังเยอรมันทำลูกหลุด ฮอยลุนยิงเข้าหน้าต่างอย่างน่าเสียดาย เยอรมันบุกอีกครั้งหนึ่งแต่นาทีที่ สี่สิบสี่ เดนมาร์กสวนกลับ มาร์ครุดฮอยลุนยิงให้นอยเออร์โชว์เซฟอีกแล้ว หมดเวลาเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ เริ่มครึ่งหลังมีฝนตกเบาๆแต่ไม่มีฟ้าผ่าก็เลยเล่นได้ นาทีที่ สี่สิบเจ็ด เดนมาร์กเกือบขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งจากลูกยิงของแอนเดอร์เซน แต่โดน วี เอ อาร์ ยึดคืน นาทีที่ ห้าสิบสอง แอนเดอร์เซนก็ทำแฮนด์บอล เยอรมันได้จุดโทษ ฮาแวร์ตยิงเบียดเสาเข้าไปให้เยอรมันนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ นาทีที่ หกสิบห้า มาร์ครุดฮอยลุนซัดด้วยซ้ายแต่ตรงตัวนอยเออร์ และและนาทีที่ หกสิบเจ็ด กองหลังของเดนมาร์กดันขึ้นสูงหมด นอยเออร์โยนลูกไกลมูเซล่าแย่งลูกได้ ลากหนีกองหลังเดนมาร์กเข้าไปยิงอย่างสวยงามนำไปสองประตูต่อศูนย์ ท้ายเกมเอมเรชาน ซึ่งลงเป็นตัวสำรองเกือบยิงให้เยอรมันนำเป็น สามศูนย์ แต่ชไมเคิลใช้เท้าสกัดออกไปได้บุดหวิด หมดเวลาเยอรมันชนะเดนมาร์กไปสองประตูต่อศูนย์ ไปรอพบสเปนซึ่งน่าจะผ่านจอร์เจียได้ คู่แรกเมื่อคืนตอนห้าทุ่ม สวิตเซอร์แลนด์ซึ่งฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆ กับอิตาลีที่ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลง สวิตเซอร์แลนด์กินมักกะโรนีไปสองจานโดยไม่ต้องจ่ายตังค์ ลูกแรกในนาทีที่ สามสิบเจ็ด เรโมฟอยเลอร์ จับด้วยขวาสะบัดด้วยซ้ายให้สวิตเซอร์แลนด์นำ หนึ่งศูนย์ ลูกที่สองได้จากวากาสปั่นด้วยขวาเข้าเสาไกลอย่างสวยงามในนาทีที่ สี่สิบหก นาทีที่ เจ็ดสิบสี่ สกามัคคายิงไกลให้อิตาลีแต่นกล่วงไปสองตัว นาทีที่ แปดสิบสี่ เปเลกินี่ก็ยิงนกล่วงไปอีกสามตัว หมดเวลาสวิตเซอร์แลนด์ชนะอิตาลีไปสองประตูต่อศูนย์สบายๆ ไปนอนรอพบกับอังกฤษซึ่งคืนนี้ต้องชนะสโลวาเกียให้ได้ ฟุตบอลยูโรรอบ แปด ทีมคืนนี้ อังกฤษขวัญใจมหาชนแต่ก็โดนบ่นไปทั้งโลก พบสโลวาเกีย สโลวาเกียเข้ามาถึงรอบนี้ได้ก็ถือว่าไกลเกินฝันเลยนะครับ อังกฤษคืนนี้ต้องเผยไตที่อุบไว้แล้วนะครับ มิฉะนั้นก็ต้องไปเผยไตที่สนามเวมบลีย์บ้านตัวเอง อีกคู่ตอนตีสอง สเปนน่าจะผ่านจอร์เจียได้สบายๆ เพราะรอบคัดเลือกก็ชนะมาแบบมโหฬารทั้งสองนัด จอร์เจียก็มาไกลเกินฝันอีกทีมหนึ่งฟุตบอลโคปากลุ่ม เอ เมื่อเช้านัดสุดท้าย อาร์เจนตินาชนะเปรูไปสองประตูต่อศูนย์ โดยอาร์เจนตินาได้ประตูจากเลาตาโร มาร์ติเนสในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด และ แปดสิบหก อีกคู่แคนาดาเสมอชิลีไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทำให้ชิลีตกรอบไป พรุ่งนี้เช้ากลุ่ม บี ตัดสินเข้ารอบกันระหว่างเม็กซิโกกับเอกวาดอร์แย่งกันเป็นที่สองของกลุ่ม ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับ